สวัสดีค่ะ วันนี้คะจะทำคลิปแนะนำกับการใช้สี คือวันนี้มันมีสีอยู่กระปุกหนึ่งของ Angelus นะคะ เราใช้สี Angelus นี่เป็นประจำอยู่แล้วสำหรับรองเท้าหนังเนาะ หรือไม่ก็คือจริงๆมันใช้ได้ทุกประเภทแหละ มีทั้งรองเท้าหนังผ้าใบ หนังกลับ รองเท้าที่มันเป็น เอ่อ มีพื้นผิวมันเงาก็ใช้ได้ แต่ว่าก็คือมันจะมีส่วนผสมของน้ำยาของมันต่างหาก แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง สีที่มันเหลืออยู่ก้นกระปุกนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ที่มันเหลือก้นกระปุก แต่ว่าเราก็ยังจะต้องใช้มันให้คุ้มค่า ทำยังไง วันนี้เราจะมาบอกวิธี ก็คือใช้น้ำยาทูติน ตัวนี้ มันมีของ Angelus โดยตรงกับของเบคัส อันนี้เราก็ได้ของเบคัสมา Angelus หมดไปละ เราก็ใช้น้ำยาตัวนี้โดดขึ้นมา วิธีก็คือใช้หลอดตัวนี้แหละ นี่หลอดดูด ทำไมต้องใช้หลอดดูด พอเทแล้วมันจะหก แค่นั้นเอง <laughs> ง่ายวะ อ่ะ ดูดเข้าไป เอาพอประมาณ ให้สีมัน มีตัวผสม ทูตินตัวเนี้ยมันก็คือเหมาะสมกับ สีของ Angelus มากๆเลย เพราะว่าสีของ Angelus เนี่ย มันเป็นสีที่มันเป็นอะคริลิก เนื้อคล้ายๆพลาสติก มีความยืดหยุ่น มันจะไม่เหมือนอะคริลิกทั่วไปที่ใช้กับรองเท้าผ้าใบทั่วๆไป แบบนี้ เนี่ย อันนี้ อันนี้ของ เอส ที อันนี้ก็คือจะใช้ได้กับตัวที่มันเป็นเนื้อผ้าได้อย่างเดียว ถ้าไปใช้กับรองเท้าหนังเนี่ยไม่ติด ทาไปคือมันทาลงได้จริง แต่เดี๋ยวมันก็หลุดลอก สีมันจะลอยขึ้นมาแล้วก็หลุดง่าย แต่ของ Angelus เนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือยึดเกาะกับพื้นผิวที่มันเป็นรองเท้าหนัง อย่างตรงเนี้ย พื้นยางตรงนี้ก็ยึดเกาะได้ดีนะ อ่ะ เรามาพูดถึงตัวนี้ก่อน พอเราใส่น้ำยาตัวนี้ได้เสร็จ ทูตินเป็นตัวการทำละลาย หยดเข้าไปละเช็คเลยจ้า ก็คือเขย่านั่นแหละ อืม พามพามแน่เป็นไงล่ะ ได้สีมา ได้ใช้อีก ไม่จืดด้วยนะ นี่ดู เข้มเหมือนเดิม อืม นี่ก็คือเป็นการประหยัดไปอีกทาง ใช้ให้คุ้ม คุ้มได้เท่าไหร่ก็คุ้ม เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ รบกวนติดตาม ถ้าสนใจทริคเล็กๆ ทริคน้อยๆ ในการเพ้นรองเท้า กับทางเราก็กดสับตะไคร้เข้าไป ที่ช่องนุ้ยบางปูนะจ๊ะ ขอบคุณครับ